สวัสดี ครับ ผมโอเคเรามาเดี๋ยวเราจะมา unbox กัน นี่เป็นเอาเรามาดูว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเปิดก่อนเลยดีกว่า นี่ครับ มาฮะมาดูใกล้ๆครับว่ามีอะไรบ้างนี่
อย่ามายุ่งกับกูดิ
นี่นี่
เอาไว้แช่ไว้ไหนเปิดอันนั้นหอยแมงภู่
เลยโหดูดิ
กุ้งมี
ดูดิ อย่างแรกนะครับ อือหือนี่หอยแมงภู่ของเรานะครับ หอยแมงภู่นะ ต่อฮะ
ไม่ต้องเติมเวลาสิ
unbox ฮะแกะกล่องสุ่มครับ นี่หมึกกล้วยใช่ครับหมึกกล้วย ไปฮะอันต่อไปครับ เราเขียนน้ำแข็งก่อนแป๊บนึง
โลสามร้อย
นี่ กุ้งกามกามครับโอ้โห บอกเลยว่าน่ากินเดี๋ยวเจอกันวันนี้เรื่อง
ไอ้นี่ไอ้นั่นชอบใจเลยจะแดกกุ้ง
ใช่เรื่องของ อันนี้ <laughs> นี่
กุ้ง
อีกอันหนึ่งเป็นกุ้งนี่จะบวยนะโหดูดิของดีมากๆไปเดี๋ยวเราเอาของใส่ลังก่อนแล้วจะไม้กล่องนึง ตามมานี่ครับตามมานี่ นี่นะอีกกล่องหนึ่งนะครับนี่ครับเราใช้เปิดเลย เรามาดูกันว่าเราจะนี่ เราได้หลังนี้คือหน่อไม้ไม่ใช่ อ๋อเป็นของที่เขาแช่มานะครับก็จะมีอันนี้เป็น
เออเนี่ยหอยแกะ
วัตถุผมมีครับมีอะไรบ้างไป let's go ไปครับเดี๋ยวเรายกของไปทำเมนูกันเลยดีกว่า ไปครับ ลงไหนด้วย ดูสิ โหสดจาก จากทะเลไทยเลยนะบอกเลยโหน่ากินมากอันนี้ปลาหมึกกล้วย ไป แยกไปก่อนเราใช้ประมาณสัก สี่ตัวไปเลย <laughs> น่ากินมากเลยโอ้ยเราเตรียมไปไปวัตถุดิบต่อไปนี่กว่า ไปครับต่อไปครับวัตถุดิบต่อไปครับ
หอย
หอยแมงพลู
หอยแมงภู่หอยแมงภู่
ไปครับ
แต่ไม่รู้แต่ซื้อหอยหอยแกะมาด้วยอ่ะเดี๋ยวมึงจะทำอะไร
ปูอะไรเงี้ย
อันนั้นกุ้งครึ่งโลกุ้งตัวเล็ก
โอเค ครับ ว้าวบอกเลยว้าว
เนี่ยเราเอาลงมากระทะเดี๋ยวมันก็ละลายมั้ง
นี่โอ้โหตัวใหญ่มากดูสิ
เอาลงมาใส่กระทะถึงจะละลาย
ว้าว
เหล้าเบียร์เหล้าอ่ะ
ของดี ขั้นตอนการล้างเราก็เตรียมกันโอเคครับยังไม่ได้เปิดน้ำเปิด <laughs> น่ากินครับน่ากินบอกเลยว่าสุดยอด ไปให้เราไปเข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมกันเลยดีกว่า ไปโอเคครับเราก็เตรียมปลาหมึกกันก่อนเลยนะ นี่เดี๋ยวเราจะแบบเอาปากมันออก แล้วก็เราจะเอาทิ้งไข่ไว้แล้วก็เอาตัวเศษตรงนี้ออก แล้วก็ปากปลาหมึกออกนะ แล้วก็เดี๋ยวล้างเพิ่มเติม เราจะหั่น นี่นะ เอาหนวดออกไปเลยเราปากมันออกด้วยนะ ปากหมึกเราจะไม่กิน นี่ข้างในเราก็จะหั่นแล้วก็จะล้างอีกทีหนึ่ง ก็ใส่ไปแบบนี้เลย ดูดิ ชิ้นแน่นๆเลยดูดิ นะ ล้าง ล้างสะอาดเลยนะ เราจะเอากุ้งนะครับมาตัดหนวดออกนะครับตัดออกไปเลย
กู กูกุ๊ก
<laughs> แล้วก็ตัดแล้วก็ตัด
กูเชฟไหนแจ๊บ
ตัด <laughs> แล้วก็ตัดตรงขาออกไปเลยนะให้เหลือประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะไปเอาเส้นดำข้างหลังมาหน่อยทีนึงเราก็จะนึ่งไปพร้อมกับ ทั้งหัวเลยนะบอกเลยว่าแซ่บบอกเลยว่าแซ่บแซ่บแต่งกุ้งกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเอาเส้นดำมันออกนะผ่าหลังนิดนึง ผ่าหลังเลยครับเราก็จะเอาเส้นดำมันออก นี่นะ กุ้งบอกเลยว่าตัวใหญ่มาก เลยว่าของจริง ไม่ค่อยพูดหน่อยนะมันเหนื่อยเอาใช่ มีกุ้งแล้วก็มีโหระพา ให้หอมๆหน่อยแล้วก็มีหอยแล้วก็มีกุ้งแม่น้ำแล้วมีกุ้งแช่บ๊วยเดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันนะครับก็ปลาหมึกนี่ผมจะบอกเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือปลาหมึกเนี่ยล้างสีสวยเลยสะอาดมาก เดี๋ยวเราจะนึ่ง เดี๋ยวเราจะนึ่งสุดท้ายเพราะเหมือนเราจะป้องกันการเหนียวเพราะถ้านึ่งนานแล้วมันจะเหนียวนะปลาหมึกบอกเลยว่าเดี๋ยวรอดูกันโอเคครับเดี๋ยวรอไปดูการนึ่งของเรากันเลย โอเค let's go แป๊บนึงสิมันวางไม่ได้มันต้องมือเดี๋ยวมันเลื่อน นี่เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเรากำลังถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูตอนสุกกัน เราดูตอนสุกกัน ไปเราไปลอมซอสรอเลยไป let's go โอเควันนี้เราก็จะมาทำซอสกันนะครับผม ครับจากนั้นเราก็ใส่เนยไปก่อนนะครับผม ให้เนยละลายนะครับเราก็จะผัดกระเทียมให้หอมเลยนะ บอกเลยว่าน่ากินบอกเลยว่า เดี๋ยวรอดูว่าชื่อเมนูอะไรนะโหหอมมากอ่ะ สุดยอด รอให้เนยละลายก่อนนะครับ หอมปะครับตากล้อง ไม่ได้เลย
<laughs> นี่เสียงตากล้อง ลงไปนะครับผม เราก็จะผัดกระเทียมให้หอมหน่อยนะ ไป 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 แหมเพลงดีจังเลยนะครับผมบรรยากาศสุดยอด โหดูดิน่ากินมากเลย
กระเทียมเริ่มเหลืองสวยแล้วนะ นะไฟเดี๋ยวก็จะใส่เป็นพริกเผานะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่พริกเผาครับ ใส่ลงไปเลยครับ พริกเผานะครับใส่ลงไปเลยครับ ลงไปครับ แล้วก็จะผัดให้ ตัวพริกเผาละลายเลยนะครับผม โอ้ดูสิ น่ากินมากครับซอสเรานะครับ ดูสิครับน่ากินมากเลยนะครับ พริกเผาละลายหมดแล้วเราก็จะใส่นมข้นจืดนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ดูสิ ดูสิ น่ากินมากฮะ โอ้โหดูสิ จากนั้นเราก็จะมา เดี๋ยวเราให้ ดูสิ จากนั้นเราก็จะใส่ซอสที่เราปรุง รสไปแล้วนะครับใส่ลงไปเลยนะครับเดี๋ยวลองหนึ่งช้อนก่อนนะช้อนครึ่งนะครับใส่ไปก่อน แล้วก็ปรุงฮะปรุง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 คนเบาแก๊สนิดนึงฮะกันไหม้ฮะ คนให้เข้ากันเลยครับไม่ เฮ้ยดีบอกเลยสุดยอด ไป
Six and a half hours later.
กูจะสุดเจ้าฝั่งนี้ละ บอกเลยว่าน่ากินมาก ดูดิโอ้โหสุดยอด ไปครับ ไปครับ
อาทีห่อเลย
ไปครับ ไปครับ ไปครับผม คลุกครับ คลุกไปเลยครับ โอ้โหกุ้งถังไปดิ ว้าว เฮ้ย ไป โหนะ โอ้โหดูดิ ดูสิ สำเร็จแล้วเนี่ย ใส่ไปหน่อยครับ นี่ดูสิโอ้โหน่ากินมาก โอเคครับ กุ้งถังครับเดี๋ยวเราไปดมตอนคนกินกันเลยนี่แล้วแต่งหน้าให้หนึ่งก่อน ว้าว ครับเราก็เสร็จแล้วนะครับดูน่ากินมากเลยนี่คนกินเราสองคนไปครับไปฮะ
โอ้
โอ้ยกินเลยครับกินเลยพ่อกินเลยลุย
ว้าว ขอกุ้งแปดตัวครับ
ไปกินเลยเอามาแล้วเร็วๆ
มาแล้วเน้นมา
อร่อยพี่
พี่นกไปไหนมาน่ะเฟรมเฟรม น้องหมึกน้องหอย
อร่อยป่ะครับ สุดยอด
ไม่มาลองกันนะพี่เน้ง
อร่อยมาก เราไปให้ เอฟ ซี เราตัวยงกันดีกว่า let's go ตัวยงเรามีอาหารมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเดี๋ยวทำอีกเดี๋ยวเอามาให้อีกเรื่อยๆคนนี้นี่
ขอบคุณครับ
นี่นี่ เอฟ ซี ของเรา support ผมตลอด ครับผม